วันนี้เวลา19นาิกา46นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชุมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567 ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาองค์อุปถัมภ์มูลนิธิรอยัลแบงกอกซิมโฟนีออเคสตราและองค์ประธานจัดงานการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับเสเด็จโอกาสนี้ทอดเรนเน,นิทนทศการมาดามบัตเตอร์ฟลายคอสตูมเดอะเมคกิ่งอจะแสดงการออกแบบชุดของนักแสดงโดยแบรนด์สิริวัณวรี จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญากราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีและมูล,ลนิธิรอยัลแบงคอกซิมโฟนีออเคสตราในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวีนารีรัตนราชกัญญาร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชุมพันษ์สาหกรอบ28กรกฎาคม2567 อุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายเป็นอุปรากรร้องเรื่องราวความรักเกียรติยศและศักดิ์ศรีระหว่างเกอีชาสาวชาวญี่ปุ่นผู้ยึดมั่นในความรักกับหนุ่มทหารเรือชาวอเมริกันโดยสละชีวิตเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีผลงานบทประพันธ์ดนตรีของจาโคโมปูชินีชาวอิตาเลียนบทคําร้องเป็นภาษาอิตาเลียนถูกนำออกแสดงครั้งแรกที่โรงอุปรากรสกาลากรุงมิลานประเทศอิตาลีในปี2447 ถือเป็นอุปรากรเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมนำออกแสดงมากที่สุด10อันดับแรกของโลกและเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสเสด็จประพาสยุโรปในปี2450ได้ทบพรรเนทศอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลยต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนาราธิประพันธ์พงศ์ได้ทรงดัดแปลงบทอุปรากรนี้เป็นบทละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้า และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทอระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามมัตเตอร์ฟลายในปี2,563ที่กรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียจึงมีพระประสงค์ที่จะจัดการแสดงอุปรากรนี้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567 โดยทรงเป็นผู้อำนวยการแสดงออกแบบฉากและเครื่องแต่งกายพร้อมส่งคัดเลือกนักแสดงหลัก9คนจากโอเปร่าโปรดักชันกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียและเปิดคัดเลือกนักแสดงไทยในบทนักแสดงสมทบและนักร้องประสานเสียงกว่า40คนบรรเลงดนตรีโดยวงดุริยาง RBSO อำนวยเพลงโดยนายวาเลนตินอีเกลผู้อำนวยเพลงชาวเยอรมัน ที่สําคัญชุดของนักแสดงออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาองค์ครีเอทีฟดีเรคเตอร์ทรงออกแบบเสื้อผ้านักแสดงหลัก9ตัวละครรวม14ชุดและอีก40ชุดออกแบบโดยทีมงานแบรนด์สิริวัณวรี หลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้พนากาศโทพักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้พระราชทานถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตราชกัญญาและมอบแก่ศิลปินและนักแสดง วงมูลนิธิรอยัลแบงคอกซิมโฟนีออเคสตรามีผลงานสำคัญมากมายทั้งอย่างเป็นวงออเคสตราของประเทศไทยที่ได้รับโอกาสแสดงคอนเสิร์ตในฐานะทูตวัฒนธรรมอย่างต่างประเทศอาทิสาธารณรัฐเกาหลีมาเลเซียสาธารณรัฐสิงคโปร์สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามสาธารณรัฐฟิลิปปินส์สาธารณรัฐออสเตรียและสาธารณรัฐฝรั่งเศส